สวัสดีตอนเช้าจากประเทศฟินแลนด์ เวลา เจ็ดโมงเช้า วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันยี่สิบสาม
สวัสดีตอนเช้าทุกคนวันนี้เมษามีนัดทำ เอ่อ passport ฟินนะ ตอนเที่ยงครึ่ง แต่ว่าเราจะไปก่อนเวลาเพราะว่าเมษาไม่รู้ ทางต้องไปตาม จี พี เอส เดี๋ยวไปเจอกันที่ทำ passport นะ แล้วเมษาจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่า ทำยังไงถึงจะได้ passport ฟิน แล้วก็ขอเอ่อสัญชาติฟินได้ ตอนนี้เราต้องเปิด จี พี เอส ไปแล้วนะ
ฟินแลนด์จัดเป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก แล้วก็การจราจร ดีมาก ไม่มีรถติดเลย ช่วงหน้าร้อน จะขับรถบนมอเตอร์เวย์ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนถนนไม่ค่อยมีรถเลยนะ รถแบบโล่งมาก ขับสะดวก มีป้ายบอกทางแบบชัดเจน ต่อให้เราเปิด จี พี เอส แต่ว่า เราก็ต้องดูป้ายเหมือนกันนะ เพราะว่าบางที จี พี เอส ก็พาหลงทาง อันนี้คือแบบเมษาขับรถไปผิดฝั่ง บอกว่า ตรงไปแต่เมษาจะขับเข้าเลี้ยว แล้วที่นี่คือเขาจะให้ความสำคัญกับคนข้ามถนนมาก เราเวลาขับรถเราต้องมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลัง เพราะว่ารถจักรยาน มาหรือคนเดินมาอย่างเงี้ยเราต้อง ระมัดระวังมากๆ เมืองที่ไปเนี่ยมันชื่อว่ามาลมี เงียบมากไม่เหมือนไม่มีคนอยู่ อันนี้คือขับรถมาถึงที่จอดรถแล้วรถ ขูดกับฟุตบาทจ้าลงไปดู เออ ไม่มีอะไรเสียหาย
ตอนนี้เมษามาถึงแล้วดีมากเลย จี พี เอส มันบอกว่าตรงนี้จอดรถ ให้จอดรถตรงนี้นะ โคตรดีอ่ะ แล้วมันบอกว่าให้เดินต่อไป แต่ว่าเดินต่อไปทางไหนไม่รู้อ่ะ คือตอนนั้นที่เมษาเคยมา มันมาอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปถูกไหมเนี่ย อยู่ตรงไหนวะ อยู่ข้างหน้ามั้ง คือ ที่เนี่ยเงียบสงบมากเลยนะ ชีวิตตอนนี้ แบบ ลำบากจริง คือเราไม่รู้จักที่จำไม่ได้อะตอนนั้นแผนแผน <laughs> แฟนพามา ก็เลยแบบว่า
Jatka tiellä Siemenpolku Viisikymmentä metriä, sitten käänny oikealle tielle Kaupparaitti.
เขาเป็นคนฟินเนาะเขารู้จักแต่ว่าตอนนี้เราต้องมาเองวันนี้เราต้องมาเองเพราะว่าแฟนไปทำงานเนี่ย จี พี เอส มันบอกว่าอีกสี่เมตรห้าเมตรเท่าไหร่นะสองร้อยห้าสิบเมตรเดินไปสี่นาทีตรงไหนอะมองเห็นไหมเนี่ย จี พี เอส แบบ <laughs> ขนาดเดินยังเปิด จี พี เอส อะวันนี้อากาศร้อนมากเมื่อกี้
Käänny oikealle tielle Kaupparaitti kaksisataa metriä, sitten määränpää on vasemmalla.
ตรงไหนวะแล้วเราจะจำรถตัวเองได้ไหมจำที่จอดรถได้ไหมเนี่ยตรงไหนวะชีวิตเอา
Kun matkaa on kulunut kaksisataa metriä, määränpää on vasemmalla. Kaupparaitti kymmenen.
อ่ะอีกร้อยห้าสิบเมตร <laughs> เดินแค่นี้หอบแล้วอะดูบ้านตรงนี้เหมือนบ้านร้างเลยอะเดินเดินไปจนกว่าจะถึงอะตอนนี้จำได้แล้วว่าเราจอดรถไว้เดินมาทางเดิมนะ <laughs> อย่าอย่าเดินไปที่อื่นตรงไหนวะร้อยห้าสิบเมตร <sighs> เหนื่อยแล้วเนี่ยอ๋อเจอแล้วเอ๊ะตอนนั้นเรามามาจากฝั่งไหนวะอ๋อเจอแล้วทุกคนมีรถตำรวจด้วยถ้าเราไม่รู้เราก็ให้ตำรวจช่วยนะนี่ตอนนั้นเมษามาจากฝั่งนี้นี่มันอยู่ข้างหน้าเออมันมีที่จอดรถตรงนี้ด้วยสี่ชั่วโมงแล้วแล้วฉันไปจอดอะไรตั้งไกลเนี่ย <sighs> ถึงแล้วที่ทำเอ่อพาสมาทำวีซ่าก็มาทำที่นี่นะแบบทำวีซ่าอยู่ต่อวีซ่าหนึ่งปีสี่ปีห้าปีแต่ก่อนมันมีอีกที่หนึ่งแต่ว่าเขาย้ายมาที่นี่น่าจะใหญ่กว่าเดิมนะเพราะว่าที่ตรงนั้นมันแคบมากมันอยู่ในเมืองด้วยที่ตรงนี้มันติดกับบาร์เลยนะ <laughs> มาทำมาทำ passport แล้วก็ไปนั่งดื่มโคตรชิลอ่ะเออแล้วเราต้องจำทางกลับด้วยนะเดี๋ยวไปขึ้นรถไม่ถูกนี่นี่เราก็ต้องเข้าไปข้างในอ้าวทำไมเงียบจังแล้วเราต้องไปรอตรงไหนวะ คนเงียบอะวันเนี้ย อีกตั้งหนึ่งหนึ่งชั่วโมงอะสมาก่อนเวลาหนึ่งชั่วโมง เพราะว่ากลัวหลงทาง เดี๋ยวเราต้องดูข้อความก่อน Anteeksi, mä tuun hakemaan Suomen kansalaisuusin, mitä, missä pitää odottaa?
Onko teillä ajanvaraus?
Joo, on.
Jes, voitte odottaa ihan sama kummassa aulassa ja teidät kuulutetaan nimellä sitten sisälle.
Okei, kiitos. คือแบบนึกว่ามันมีสองชั้นอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมีชั้นเดียว เขาบอกว่าให้ไปนั่งรอตรงนี้ แล้วเขาก็จะเรียกชื่อ นั่งพักก่อนนะ เหนื่อย วันนี้เงียบมากอะดูสิ คนน้อยมาก เรานั่งรอชื่อแล้วก็บอกเบอร์ห้องว่าเราต้องไปห้องเบอร์ไหน
จะเรียก
มันจะมีสองฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะมีตัวเลขบอก บางทีก็เดินหาไม่เจอ
นั่งรอนานเกินรู้สึกเบื่อแล้ว ก็เลยหยิบโทรศัพท์มาเล่น แล้วก็ดูเวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบ ยังอีกตั้งห้าสิบนาที จากนั้นก็ถ่ายรูปเล่น ถ่ายรูป ถ่ายรูป คือแบบถ่ายรูปแบบกล้องสด <laughs> ไม่ ไม่อยากให้เห็นเลยอะ แบบขี้เหร่มาก ถ่ายรูปที่นี่ดีมากเลยนะเนี่ย มันมีที่ถ่ายเอกสาร แล้วก็มีที่ปริ้นเอกสารด้วย เที่ยงยี่สิบเอ็ดแล้วเหลืออีกเก้านาที จากนั้นเราก็ไปเล่น TikTok นะทุกคน เป็นบาร์บี้อะไรสักอย่างนี่แหละ อุ๊ย คือแบบสวยมากอะ หมอเอาหน้าแบบนี้เลย อ่า แต่นี้เที่ยงสามสิบสามแล้วคือเลทสามนาทีจ้า เบื่อแล้วเนี่ย แบบหน้าคือเซ็งมากอะ แล้วพยายามฟังเสียงเขาประกาศนะ
Merisa
เขาเรียกนามสกุลเม
viisikymmentäneljä, desk number four.
ษาไม่ถูก แต่ชื่อเรียกง่าย คล้ายๆฝรั่งเลย
นั่งรอตั้งนานทุกคนเข้าไปประมาณ ก็นานอยู่นะ เออ ยี่สิบนาที ไม่นานนะ เออ เข้าไป ยี่สิบ นาที แล้วเขาก็เหมือนสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ถามโน่นนี่นั่น แล้วก็เอา passport ให้เขา แล้วเขาก็แบบก๊อบปี้ไว้ เขาก็ขอดูใบวุฒิที่เราจบ เพราะว่าเมษาลงทะเบียนใน เอ่อ เว็บไซต์นะ แล้วทีนี้เขาก็บอกว่า เออ คุณลงทะเบียนในเว็บไซต์ ถ้ามีปัญหาอะไรหรือว่าแบบสอบถามอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปดูในเว็บไซต์ที่ลงทะเบียนไว้นั่นแหละ แล้วทีนี้คือมาเราไม่ใช่ว่าได้เลยนะ เราต้อง ต้องรออีก มานั่งรอตั้งหลายตอนนี้ Mesa ก็คงจะต้องกลับบ้านไปหาข้าวกินตอนนี้หิวข้าวมากเดี๋ยว
ชั่วโมง
Mesa จะมาเล่าให้การขอสัญชาติเราต้องทำยังไงบ้างแล้วคนที่มีคุณสมบัติขอสัญชาติต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างเจอกันคลิปหน้านะทุกคนวันนี้แบบหิวข้าวแล้วกลับบ้านแล้วต้องขับรถประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ฟังว่า ได้อะ
บ๊ายบาย